ตะ วา นี้ ติดกัน หลากหลาย ติดง่ายติดได้ถึงสองหมื่นห้า โอมิคอนฟอนในโลกลา เป็นหนึ่งสายปานโควิด บ่ถึงกับตายสหายมวลมิตร บ่ท้าตื่นเต้น นันได้ ขอมีฟัง ทลายโจรคานคาย กินหิวไว้ หากเจือมาต้อง ไปตามเวรกรรมน้อมนำกัน ป้อง ด้วย ตัวเอง นอนา ด้วย ตัวเอง นอนา และนายเฮย